อยู่กับเพียวนะครับที่ Mayson Guitar Shop นะครับ
สาขาพลาซ่าลากูน
สาขาพลาซ่าลากูนนะครับนะข้างหลังนี่ฉากเรียกว่า สุดยอดสุดยอดอลังการนะนะก็ในในคลิปในคลิปเนี้ยนะครับก็จะเป็น ใน Live เนี่ยจะเป็น รีวิวนะครับรีวิว รุ่นที่แบบ บอกเลยว่า ขายดีที่สุด
ครับ
มีมาเท่าไหร่ก็หมดนะครับรอบที่แล้วเนี่ยเรียกว่า ยังไม่ทันมา
ทำรีวิว
เออยังไม่ทำอะไรเลยหมดไปแล้วนะครับนะก็ล็อตอันคราวแล้วเป็นล็อตแรกนะครับเอามาไม่เยอะเอามาแค่สิบสองตัวแต่แป๊บเดียวหมดนะครับนะ
อ๋อ อ๋อ
อ่ะโอเควันนี้ก็ผมก็เลย Live นะให้เพื่อนๆ ดูกันว่าเป็นรีวิวสำหรับอ่าวันนี้ก็จะมี ทั้งสองรุ่นก็คือ Kepma อี เอส สามสิบหก แล้วก็ EAC ที่มีภาคคลานอะคูสติกนะครับมีภาคคลานอะคูสติก เค สิบ ตัวนี้นะครับนะต้องบอกว่า Kepma ก็คือกีตาร์นะครับนะต้องบอกว่าในจีนเนี่ย Kepma คือกีตาร์ขายดีเบอร์หนึ่งเลยนะขายแบบเรียกว่าขายแบบไม่ง้อลูกค้าเลยนะครับนะบางตัวเนี่ยเราสั่งไปนานนะครับสั่งทีเนี่ยกว่าจะได้ของเนี่ย
อืม
นะจ่ายตังค์ไปแล้วแต่รอนานมากนะดูที่รุ่นนี้ก่อนนะครับรุ่น อี เอส สามสิบหก อี เอส สามสิบหก เนี่ยก็คือรุ่น เป็นขนาดไซส์สามสิบหกนิ้วนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นทรงทรง
แล้ว
จี เอส Mini อะเนาะ
ใช่ครับสีชมพู
ใช่ไหม นะครับแต่ต้องบอกว่าตัวนี้เสียงทะลุราคาไปไกลเหมือนกันนะ
ไกลเลยครับ
นะครับไกลเหมือนกันนะแล้วก็แอคชั่น action เนี่ยต้องบอกว่างานต่างๆเนี่ยนะครับเป็นกีตาร์ที่เล่นง่ายมากๆนะแล้วงานเนี่ยงานต้องบอกว่างานเนี้ยบ
เล่นง่ายครับ งานเนียบครับ
เออคือ Kepma เนี่ยเป็นกีตาร์ที่งานเนี้ยบตั้งแต่รุ่นเล็กเลยนะครับนะตอนนี้นะครับอ่ารุ่น
ใช่
อี เอส สามสิบหก เนี่ยเราจะมีแบบธรรมดากับไม่ธรรมดา
ครับ
ถ้าธรรมดาก็ไม่มีภาคไฟฟ้า
อ๋อ
เพิ่มลูกค้าเพิ่มตังค์อีกเท่าไหร่วะเพียวอีกพัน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 เก้าป่ะ
พันพันสี่
พันสี่ไม่ได้ทานอะคูสติกลูกลูกค้าทุกคนเพิ่มตังค์หมดเลยเออไม่เอาสี่พันห้านะไม่เอาสี่พันห้าเลยนะครับนะ
พันสี่ เอาห้าพันเก้าไปเลย
เอาห้าพันเก้าทุกคนเลยนะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะก็เลยเอ๊ะเอางี้แล้วกันเราเอาแต่รุ่นนี้มาแล้วกันนะเออนะอ่ะโอเคนะครับมาดูสเปคกันก่อนนะครับตัวนี้ Kepma อี เอส สามสิบหก นะครับนะเราจะมีอยู่สองสีด้วยกันนะสีที่เพียวถือก็คือ
Tobacco Sunbird
อ่าเขาเรียกว่า สาม ที เอส
อ๋อครับ
นะรหัส สาม ที เอส ตัวนี้คือสี
ที่มัน
N นะครับนะ
อ๋อ Natural ใช่ไหม
อ่า Natural ใช้ที่ สาม ที เอส ถ้าถ้า Kepma เขาใช้รหัสนี้กันนะครับนะอ่ะนะครับก็ตัวนี้เป็น All Laminate
อ๋อลามิเนตนะครับ
แต่สมัยนี้ All Laminate ผมว่าไม่สำคัญแล้วล่ะ
ใช่ครับ
คือผมบอกกีตาร์บางตัวนะอ่าเป็น Solid Top เสียงก็สู้ตัวนี้ไม่ได้
ใช่ครับ
All Solid บางตัวเสียงอ่ะ All Solid มันอาจจะสู้ได้นะแต่ว่า จ่ายประมาณสองสองหมื่นกว่าบาทอะได้เสียงประมาณตัวเนี้ยอ่านะครับนะแต่ว่าอ่าตัวนี้เป็น all laminate ที่แบบเกรดสูงมากนะครับตอนผมตอนนี้ผมไม่ค่อยสนใจแล้วมันจะ
ใช่
all laminate solid top มันจะเสียงดีก็โอเค
ใช่ครับ
นะแล้วก็ action ที่มาจากโรงงานเนี่ย เล่น ง่ายมากๆนะไม่รู้จะง่ายยังไงแล้วนะครับนะอ่ะนะครับตัวไม้หน้าเนี่ยเป็น Sitka spruce นะครับ Sitka spruce นะครับแล้วก็
แบ็
back side นะครับเหมือนกันนะสองตัวนี้จะเหมือนกันนะครับนะเป็น
มาฮอกกานีใช่ไหม
เคลือบ เป็นมะฮอกกานีนะครับแล้วก็เคลือบแบบ เขาเรียกเคลือบ matte
เลือก
นะครับเคลือบ matte เนี่ยมันก็จะเวลาลูบเราก็จะได้ feeling feeling ไม้
อืมครับ
อ่ะถ้าเราถ้าถ้ามันเป็นแบบเคลือบ high gloss เนี่ยลูบจะไม่มี feeling ไม้
ใช่แต่เหมือน
นะ
เหมือนเฟอร์นิเจอร์
เออเฟอร์นิเจอร์ลูบๆเนี่ยเออบางบางคนนะซื้อกีตาร์ไปเอ้ยลูบๆแล้วมันมัน happy นะครับแล้วก็ไอ้ตัวไฮไลท์เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับตัว ตัวปิกอัพนะครับ เค สิบ ต้องบอกว่าอ่าปิกอัพเนี่ยผมผมเพิ่มมาเนี่ยผมใส่ราคาทุนมาเลยนะผมไม่ได้บวกกำไรปิกอัพมานะเดี๋ยวให้ดูกระเป๋าโอ้โหของแถม
อ๋อ
ผมบอกว่าคุ้มกระเป๋านี่ก็คือแถมให้นะไม่ได้บวกกำไรเลยไอ้นี่ก็แถมให้ผมบอกกำไรน้อยมากนะครับแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆได้กีตาร์ดีๆกันนะต้องเลยเป็นทำไมว่าไอ้รุ่นนี้มันหมดไวมากคือลูกค้าบอกถูกมากนะถูกมากๆอ่ะนะครับมาดูไอ้ตัว
มาก
Pickup เค สิบ กันก่อนนะครับนะก่อนที่จะ ทำทำอะไรกันต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Bluetooth Pickup
อืม
เป็น Bluetooth Pickup นะครับ Bluetooth Pickup ก็คือว่าท่านสามารถ เปิดเสียงจากมือถือเนี่ย
ต่อเข้ามานี่
ต่อเข้ามานี่ได้นะครับนะ
ออกลำโพง
ออกลำโพงในนี้นะต้องบอกว่าลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงที่ดังกว่าปกติ นะคือตัวนี้ต้องบอกว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นของ
อ๋อ
Double นะ Double ทำแต่ว่าลำโพงตัวนี้ถูกดีไซน์พิเศษสำหรับ Kepma
อ๋อ
และปกติจะเป็นห้าวัตต์
ครับ
แต่ว่าผมว่าไอ้นี่ไม่ใช่ห้าวัตต์อ่ะอ่าพอเปิดทีมันดังมากนะครับนะท่านท่านก็สามารถเวลาเวลาใช้นะครับก็คือเปิดอ่ะเดี๋ยวให้เพียวเปิดให้ดูก่อน
สะเทือน
นะกดปุ่มตรงนี้นะครับนะตรงกลางเนี่ยนะครับนะจะมีปุ่มพอเขียวปุ๊บนี่คือใช้ได้นะครับนะแล้วก็นะครับเวลาชาร์จนะครับมันจะมีตัว Type C แล้วก็เหมือน
ไทซีเลย
ก็เหมือนชาร์จมือถือนะครับเสียบเข้าไปมันจะมีสายชาร์จได้ทุกตัว นะครับนะอ่าคือถ้าไม่มีสายชาร์จก็เอาที่ชาร์จมือถือเสียบเข้าไป
อ๋อที่เป็นไทซีได้หมด
เอาไป Type C เสียบได้หมดเลยนะครับนะก็ไปเสียบ power bank ก็ได้
อ๋อใช่
หรือไปเสียบไอ้ที่มีหัวเป็นปลั๊กก็ได้นะครับก็ แบตเตอรี่เนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ได้ประมาณร้อยชั่วโมงก็คือเล่นลืมอ่ะนะครับเล่นลืมนะครับนะอ่ะโอเค
อืม
แล้วท่านจะต่อบลูทูธนะครับท่านเปิดโทรศัพท์มือถือ นะครับแล้วก็ search คำว่า เค สิบ มันจะมี Kepma เค สิบ เลย
ครับ
นะครับแล้วก็กดปุ๊บแล้วมันก็จะลิงก์เข้า
คอนเน็กเลย
อ่า connect เลยนะครับใช้ง่ายมากนะครับนะอ่ะโอเคมาดูกันก่อนว่าอ่ามีทำอะไรได้บ้างนะครับนะอ่ะถ้าเรามาดูภาค ภาคที่เป็นภาคไฟฟ้านะครับนะ ด้านนี้ก็คือ reverb ใช่ไหม
อันนี้เป็นเอฟเฟกต์
effect อ่า reverb
มีเสียง room กับ hall
อ่ามี room กับ hall ก็คือว่าถ้าทางนี้นะครับนะไอตัวนี้เนี่ยก็คือถ้าลงมาทางซ้ายเนี่ย
จะเป็น room
เป็น room ก็คือว่าเป็น reverb อ่อนๆอันนี้มันก็จะฟุ้งถ้ามาถ้าถ้าหมุนมาทางขวาเยอะๆหน่อยก็จะเป็นทาง
ใช่
hall ก็คือจะฟุ้งๆหน่อย
ห้องก็กว้างขึ้น
อ่าห้องกว้างขึ้นอันนี้ก็จะเป็นอ่าด้านขวามือ
คอรัสกับ delay
chorus กับ delay นะครับเวลาถ้าไปถ้าไปทางซ้ายเนี่ย
ทางซ้ายสุดจะเป็นคอรัส
อ่าซ้ายเป็นสุดเป็นคอรัสนะครับถ้ามาทางขวาก็จะเป็น delay นะครับนะอ่าข้างบนนี้ก็จะเป็นอ่าโทน
โทนเอาไว้เสียบภาคไฟฟ้า
ครับ อ่าเสียงภาคไฟฟ้านะครับนะเสียงภาคไฟฟ้าเนี่ยก็คือ อ่าเวลาท่าน เรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยว
ถ้ากีตาร์แหลมบาดหูเกินอะไรเงี้ยก็มาปรับลดตรงนี้ใช่
อ่าใช่ใช่มันเป็นตัวกำหนด piezo นะครับนะ
ใช่
แล้วตัวนี้นะครับนะตัวนี้ ตัวนี้นะครับนะ
เป็น volume ของลำโพง
เป็น volume
ตอนยังไม่เสียบ
ใช่ อ่าตอนยังไม่เสียบเนี่ยถ้าท่านปิดถ้าท่านปิดลำโพงลำโพงก็จะไม่ค่อยดัง
ใช่
ไม่ไม่ดังเลยตัวนี้ก็คือว่าเราเปิดสามารถเปิดให้ให้ เห็นความดังของลำโพงได้นะอ่าก็คือปรับได้ถ้าแบบหมุนมาขวาสุดลำโพงมันก็ดังสุดนะครับนะนะถ้าปิดมันก็คือไม่ได้ยินนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่รุ่นนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวให้เพียวลองอ่า เราลองเปิด reverb ไว้อ่อนๆแล้วกันนะ เอฟเฟกต์เราเปิดไว้อ่อนแล้วกันนะเพียวนะอ่าแล้วก็เปิดเปิดให้ฟังเสียงก่อนนะครับนะอ่ะให้ฟังตัวนี้ก่อนนะครับตัว ตัวที่เพียวเล่นก็คือ อี เอส สามสิบหก สาม ที เอส
วันนี้ใส่ delay ไหมเอ้ยใส่คอรัสมานิดนึง
อ่ะแต่คอรัสนิดนึงแล้วก็ reverb หน่อยนึง
ใช่ครับ reverb
อ่าโอเค โอเคอ่ะเดี๋ยวลองเป็น strum ดูลองเป็น strum ดู อ่านะครับอันนี้คือเสียง
เสียงสดใสอ่ะ
เสียงแบบมันไม่ใช่กีตาร์สิไม่ใช่กีตาร์ห้าพันเก้านะนะผมก็ไม่แปลกใจนะตั้งไว้ปุ๊บอะไปหมดที่ซีคอนเนี่ยตั้งไว้ตัวนี้ตั้งไว้นะยื่นให้ลูกค้าลองเนี่ย
ไม่ใช่ห้าเก้า
คือลูกค้าไม่ซื้อสี่พันห้านะซื้อตัวนี้หมดเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาลองลองเปลี่ยนสีดูนะครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับหนึ่งร้อยสิบสามท่านครับ โอเค อ่า เดี๋ยวขอเสียง อ่า เสียง
สตัม
เสียง strum ดูนะครับ นี่คือกระเป๋าของ Kepma นะครับนะ
โห
นะ
อัปเกรดมาเป็น soft case เลย
นะ อัปเกรดมาเต็มที่เลยนะ กระเป๋าหนา มีทรงนะครับ ตัวนี้หนา สิบ มิล นะครับหนา
อืม
สิบ มิลนะครับนะ แล้วก็มีซิปตรงนี้ใส่ให้นะครับนะ เฉพาะกระเป๋าเนี่ย ผมบอกเลยผมแถมให้ นะ ท่านซื้อแยกมีเป็นพันนะ เกรดอย่างเงี้ยเป็นพันเลยนะครับเป็นพันแล้วมีนวมตรงนี้เนี่ยนะ
เกรดนี้ส่งนี้ให้
ไม่ใช่กระเป๋ากระจอกกระแจกนะ นี่แบบเหมือน soft เออ
safety
soft hard case เลยนะครับนะ แบบนักดนตรีใช้ได้เลยนะครับนะ
อ่า
นี่ผมว่าเป็นพันนะ
เป็นพันนะอ่า
เป็นพันนะอย่างเงี้ยเป็นพันนะครับนะ แล้วแถมให้ก็มาเป็นเซตอ่ะ ต้องบอกว่ากระเป๋านี่ไม่ได้บวกกำไรอะไรเพิ่มเลย สมัยรุ่นแรกๆเราจะไม่มีกระเป๋าอย่างเงี้ย รุ่นหลังๆเนี่ยเรา up ราคาขึ้นมา เพราะว่าบวกกระเป๋าแล้วก็บวกไอ้พวกนี้เข้ามาด้วยนะ
อ๋อ บวกกระเป๋าเพิ่มเข้าไป
แล้วไม่ใส่แจ็คให้ด้วย
แต่แจ็คอย่างดีครับ
ใส่แจ็คอย่างดีนะ ไม่มีจุกจิกจุกจิกนะอย่างดีนะครับต้องบอกอย่างดีนะ
แต่แจ็คเหมือนแบบมืออาชีพมาก
มืออาชีพมากนะครับนะ อ่ะรุ่นถัดไปนะครับ ก็ตัวใหญ่ขึ้นมา อันนี้คือเรียกว่ารุ่น อี เอ ซี นะครับ รุ่น อี เอ ซี อี เอ ซี นี่ก็จะเป็น อ่า เป็น ทรง จี เอ นะครับ Grand Grand Auditorium นะครับนะ อ่า แล้วขนาดไซส์คือ สี่สิบ นิ้วนะเขาจะเรียกสิครับเวลาลูกค้าผมถามเนี่ย
อืม
ลูกค้าจะชอบถามกี่นิ้วครับ อ่า ผมก็จะบอกว่า สี่สิบ นิ้วครับ ถ้าตัวเล็กก็ สามสิบหก นิ้วนะครับนะ นะ ตัวนี้ต้องบอกว่า สเปคเดียวกัน
เดียวกัน
แต่ว่า มันจะสเปคเหมือนตัวเล็กอ่ะแต่ว่า
ครับ คนละทรงคนละไซส์
คนละทรงคนละไซส์แค่นั้นนะครับนะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นทรง Grand อ่า Grand Grand Auditorium นะครับนะ ไมน่าเป็น Sitka Spruce เหมือนกัน ต้องบอกตัวนี้เป็น All Laminate นะครับนะ Back side
มาฮอกกานี
mahogany เหมือนกันเลยนะครับ ลายเหมือน อี เอส สามหก เลยนะครับนะ ตัว เอ่อเป็น cut away นะครับงานนะ ถือว่างาน งานเนี้ยบอะครับ fret เฟิร์ดอะไรพวกเนี้ย สนิทเลยนะครับนะ งาน fret แล้วก็ผมผมส่องดูนี่งานเขาตีสนิทเลยนะ
ครับ
ไม่ไม่มียกอะไรขึ้นเลยนะ คือผมว่า คนชอบคอเล็กๆกับ Kepma ผมว่าน่าจะโดนใจนะคอมันเล็ก
ใช่อ๋อ
นะ คือถ้าเป็น Mason Mason คอมันจะใหญ่หน่อย
เล่นง่ายดิ
Mason จะแบบเอ๊ะคนชอบคอใหญ่ๆอ้วนๆนิดนึงอาจจะชอบ Mason นะครับนะคือถ้าคนคอเล็กๆแล้วชอบเสียงหวานๆฉ่ำๆเนี่ยนะผมว่าอ่าตัวนี้คู่นี้คุ้มมากอ่ะโอเคนะนี่คือสเปคแล้วก็นะครับ
เหมือนกัน
ไอเหมือนกัน ภาคไฟฟ้าเหมือนกันเลยเป็น เค สิบ เหมือนกันนะครับนะอ่ะต้องบอกว่าเมื่อกี้เราฟังไอ้ตัว อี เอส สามสิบหก ไปนะเป็น อี เอส สามสิบหก ไป อี เอส สามสิบหก เนี่ยเอ่อ ตัว Sunbird กับสี Natural ต้องบอกว่า สี Sunbird เนี่ยมันจะอุ่นกว่า
ใช่ครับ
อ่าสีมันจะอุ่นกว่านะผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่า
การทำสีมัน
ทำสีนะ
ไม้หน้ามันขยับได้น้อยลง
อ่าใช่นะครับนะคือถ้าถ้า bright หน่อยต้องเป็นสีขาวแต่ว่าถ้าอยากจะได้เสียงอุ่นๆแบบสุภาพนะต้องต้องอย่างนี้นะต้องต้องบอกว่าแล้วแต่คนชอบนะครับนะคือลูกค้าบางคนก็ชอบสีเนี้ยแต่ต้องบอกว่าสี
อุ่นๆก็ ใช่
Sunbird ของ Kepma มันทำสีสวยมากนะ
สวยครับ
แล้วต้องบอกว่าสีแม่งแบบ แม่งเหมือนกีตาร์แพงอ่ะ
สีตัวห้าพันเก้าก็เหมือนสีตัวสองหมื่นห้า
เออใช่ใช่เอองานงานสีแบบงานสีสวยอ่ะนะครับนะต้องบอกว่า
ทำมาแบบเดียวกัน
ไอ้งานอะไรต่างๆ Kepma เนี่ยผมไม่รู้จะพูดยังไงนะ
ครับ
คือกีตาร์ราคาขนาดเนี้ยงานการเข้างงเข้างานเนี่ยโหแบบผมแม่งต้องแบบ ต้องนั่งจับผิดอ่ะ เป็นเป็นกีตาร์ต้องนั่งจับผิดไม่ได้นี่ผมผมต้องบอก Kepma ก่อนนะว่ารุ่นพวกนี้ ซี เอ็น ซี หมดเลยนะ
อืม
ต้องบอกว่าเราไปดูไปดูในอ่าเราไปดูในอ่าพวกพวกรีวิวของ Kepma เนี่ย คือแค่ทำสีนะเป็น robot เข้าไปทำอย่างเงี้ยนะแล้ว robot พ่นให้แล้วไปวางให้มันจับหยิบขึ้นมาให้เลยนะ
อืม
คือคือแทบจะทุกทุกสัดส่วนนะงานประกอบเนี่ยคือแทบจะ robot ทั้งหมดเลยนะ
อืมมันเลยแบบเข้ามุมแบบว่าเป๊ะเป๊ะทุกมุม
คือต้องบอกว่า เออเป๊ะมากนะครับนะคือ Kepma เนี่ยต้องบอกว่าเอ่องานเนี่ยแม่งงาน robot นะครับนะ คนคนจะมาเก็บรายละเอียดเล็กน้อยเก็บรายละเอียดแต่ว่างานส่วนมากเนี่ยงานพวก precise ต่างๆเนี่ยใช้ robot นะครับใช้ robot นะครับอ่ะโอเคนะตัวนี้นะครับเราถัดกันมาถึง
อ๋อ
ตัว รุ่น EAC แล้วนะครับมาลองฟัง EAC เสียง Natural กันครับ โอเคอ่ะลองเป็นเสียง strum ดู เสียงมัน
สว่าง
เสียงมันออกหวานฉ่ำนะมันหวานฉ่ำนะ
สว่างไสว
เออมันจะเป็นกีตาร์คือไม่เหมาะสำหรับคนชอบแนวดุ
ใช่
อ่าถ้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 าชอบแนวดุเนี่ยอ่าต้องแนะนำว่ากับกีตาร์ Mason นะครับนะเก็บกีตาร์ Mason นะครับนะโอเคนะถ้าเป็นอ่าแนวหวานนะครับนะแนวหวานเนี่ยผมต้องบอกว่านะครับ ต้องเลือกเป็นกีตาร์ Kepma นะครับนะอ่ะโอเคอันนี้เป็นสี natural นะครับเป็นสี natural นะครับนะโอเคนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสี Sunburst บ้างนะ EAC เสียงมันจะดังกว่าเพราะ
ใช่
body มันใหญ่กว่านะแต่ไอ้นั่นก็ไม่เบานะ
ใช่ไม่เบาเล็ก
มันเป็นตัวเล็กแต่เสียงดังนะแต่อันนี้มันตัวมันใหญ่กว่าถ้าธรรมชาติเสียงมันจะใหญ่กว่านะครับนะอ่ะโอเค โอเคเราเป็น strum ดู อ่านะครับต้องบอกว่า ก็ character เดียวกันนะ
ใช่ character เดียวกัน
อ่าไอ้นี่สี Sunburst เนี่ยจะอุ่นกว่าสีไม้
ใช่ใช่อุ่นๆเมื่อกี้ฟุ้งฟิ้งอะไรเลย
นะไอ้นี่มันจะ bright กว่า อาจจะฟุ้งฟิ้งไอ้นี่จะแบบแบบเหมือนผู้ดีหน่อยอ่ามันจะแบบ
นวลนวล นวลนวล
gentleman หน่อยนะอันนี้มันก็จะแบบฟุ้งฟิ้งหวานอ่ะมันจะออกคือเสียงมันจะแข็งกว่านะ
อ่ะ ใช่
อ่ามันจะแข็งกว่าจะพูดอย่างนี้กันเสียงมันจะแบบ
อืม
เออ มันเป็นประกายกว่า
ใช่
อันนี้เหมือนประกายประกายมันจะหายไปมันจะมันจะไม่ได้มันจะได้ความมนมา
มันไบร ใช่มันจะมันจะนวลนวล
มันจะไอ้นี่เสียง อาจจะนวลนวลใช่นะครับนะ นะก็ คือตอนนี้เรามีทั้งสองสีเลยนะมีทั้งสองสีเลยนะครับนะ นะมีสองสีเนี่ยนะใครชอบ character แบบไหน นะเลือกตัวนั้นนะครับนะก็ต้องบอกว่าเสียงมันไม่เหมือนกันหรอกนะสีสีไม่เหมือนกันนะสีไม่เสียงมันไม่เหมือนกันแล้วมันก็อยู่ที่ว่าอ่ะแต่ว่าคอ งานอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกัน
เหมือนกันเป๊ะเลย
อ่าต่างกันแค่ว่าท่านชอบสีแบบ สีแบบอย่างนี้ หรือว่าสีแบบนี้นะครับนะหรือว่าตัวเล็กเนี่ยท่านชอบสีแบบไหนนะครับนะแล้วก็ อ่ นะในงบประมาณ ห้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า โอ้โห
โคตรคุ้ม
เออผมไม่จะจะคุ้มกว่านี้แล้วนะแล้วนะครับนะได้กระเป๋าแบบอย่างดีเลยได้ปิกอัพอย่างดี นะแถมสายแจ็คให้ด้วยกลัวจะแบบไปเสียบตู้แอมแล้วมีสายแจ็คสายแจ็คก็ไม่ใช่สายแจ็คห่วยแตกนะสายแจ็คนี่ผมว่าแม่งเส้นละแปดร้อยอ่ะ
ของ Kepma เองเลย
เออ Kepma เองนะคือแม่งอย่างดีเลยนะครับนะแล้วก็ข้างในก็จะมีอ่ามีมีอ่าแคตตาล็อกให้นะครับนะ เผื่อไปซื้อที่ร้านเนี่ยเราไปดูเอ๊ะอยากได้แคตตาล็อกก็ขอพนักงานนะครับนะเพราะจริง Kepma เขาให้มาทุกตัวไม่รู้จะใส่ทำไมนะไม่แคตตาล็อกเนี่ยผมว่าเล่มเล่มหนึ่งก็สามสี่สิบบาทแล้วแคตตาล็อกมีสีสีอย่างดี
สีสียังดี
อย่างดีนะครับแล้วก็มีตารางคอร์ดแต่เป็นภาษาจีนหมดนะครับว่าผมไม่ได้ใช้อะไรมากแล้วก็ซื้อรุ่นนี้ไปอย่าลืมนะเช็คตัวชาร์จด้วย มันจะมีตัวมันจะทุกตัวมันจะมีตัวตัวชาร์จ มันจะมีตัวตัวชาร์จไว้แต่ว่าแต่ว่าถ้าเพื่อนๆซื้อไปแล้วทำทำที่ชาร์จหายก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าอ่าที่ชาร์จเนี่ย ใช้ที่ชาร์จมือถือได้เลยนะครับนะท่านที่พวกถ้าที่ไม่ที่ไม่ได้ใช้อ่า ที่ไม่ได้ไม่ได้ใช้อะไรอะ iPhone อ่ะ
Android
ใช้ Samsung หัวเว่ย
เสี่ยวมี่นะ
อ่า Xiaomi เนี่ยผมว่าไอ้นี่หัวเดียวกันหมด
ใช่ไทซี
นะหัวเดียวกันหมดนะทั้งหมดทั้งมวลนะครับวันนี้นะเพื่อนๆหลายคน นะขอกันเข้ามามีรีวิวไหมนะครับเดี๋ยวผมจะเอาวันนี้ save ไว้ แล้วก็ถือว่าเอาเป็นรีวิวหลักเลยแล้วกันเดี๋ยวอ่ะย้ำอีกทีนะครับย้ำอีกทีนะก็ ตัวนี้เป็น Trans Acoustic Pickup นะครับนะในในตัว อี เอส สามหก เราบอกวิธีใช้งานแล้วนะใช้งานไม่ยากนะครับนะแต่อย่าลืมนะครับตัว volume ตัวนี้นะครับเวลาเวลาเล่นต้องเปิด volume นะครับถ้าปิดเนี่ยลำโพงไม่เปิดเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัว control volume นะครับแล้วก็พอท่านเสียบเสียบไฟฟ้าเนี่ยคือทั้งหมดมันจะ control ได้หมดเลยแล้วมันจะ control piezo เพิ่มได้อีก นะครับแต่ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่มีภาคไมโครโฟน ใช่ไหมไม่มีเนาะเพียวเนาะ
ไม่มีครับเคาะไม่ได้
อ่ะเคาะไม่ได้เคาะจะไม่ได้ยินเสียงนะครับนะอ่ะโอเคนะแล้วบอกว่าโหเราขนาดลำโพงติดตรงนี้มันยังดังมากเลยนะ ปกติลำโพงจะติดไว้ไม้หน้านะนี่ Kepma ติดไว้ตรงนี้นะผมว่าเสียงแม่งโอ้โหแบบ
ขนาดไม้หลัก
นะนะวันนี้นะต้อง อ่าขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ร้อยกว่าท่านนะร้อยท่านเข้ามานะครับนะก็อ่ะรุ่น อี เอส สามสิบหก กับ EAC ที่เป็นภาค Trans Acoustic เค สิบ นะครับนะ Trans Acoustic เค สิบ นะครับราคาพร้อมกระเป๋าแถมใส่แจ็คให้ด้วยนะครับนะเวลาจะซื้อดูให้ครบนะว่ามีครบหรือเปล่านะ ก็ราคาทั้งหมดทั้งมวล ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับนะ ไม่ต้องไปเสี่ยงซื้ออะไรกีตาร์ไม่แน่ใจนี่แหละซื้อ Kepma นี่แหละมีตังเท่านี้อยากได้อย่างนี้ผมบอกเลยว่าตัวไหน ผมว่า
คุ้ม <laughs> ใช้ยาวครับ
ใน ผมว่าจะพูดว่าในเมืองไทยนี่ผมว่าหาตัวสู้มันยากนะ
ถ้าสเปคนี้ราคานี้
อ่าผมผมพูดในโลกเนี้ยเอาพูดอย่างนี้เลยดีกว่าในโลกเนี้ย เสียงอย่างเงี้ยนะราคาอย่างเงี้ยนะหาตัวชนยากนะครับโอเคฝากแล้วกันนะครับ อี เอส สามสิบหก กับ EAC ภาค Pan Acoustic นะครับนะโอเคใน Live นี้ผมกับเฮียวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ใน Live หน้าครับสวัสดีครับ